สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอา เอาเจ้าสมบัติย่าออกมาล้างหน่อยครับโอ้ย จอดอยู่ใน อ่าโรงรถนะครับตอนเอาเข้าโรงรถนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่าจอดอยู่ในสวนยางฝุ่นเยอะมากเลย วันนี้ให้เราน้อย เอาออกมาล้างหน่อยครับ เมื่อวานล้างเจ้าวายวายศูนย์หนึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้พามาดูเราน้อยล้าง สมบัติย่ากันหน่อย โอ้สวัสดีครับเรา นี่ โอ้ ฝุ่นเขอะเลยอะ ร้อนเนาะ ไหนฉีดให้ก่อน อืม ข้างหน้าถูแล้วบ่ นี่ไง ต้องรีบถูครับไม่งั้นมันจะด่างแดดมันร้อน ออกไหมตัวเนี้ย
ไม่ค่อยออกพี่ถ้ามันจะอยู่ข้างๆเลย
เออไม่เป็นไรแค่นั้นมันได้แค่นั้นแหละ คราบน้ำมัน จอด โดนฝนไง นี่ล้างเดี๋ยวผมจะเอาไป เอาไปเช็คหน่อยครับว่ามันเกิดจากอะไรครับเอ่อ เหมือนกับเครื่องมันเดินไม่ค่อยเสมออะไม่รู้ว่ามันเป็นกับอะไร เดี๋ยวเอาไปให้ช่างดูให้ครับ นี่มันก็ไม่ได้เลอะเท่าไหร่นะ โอ้ มันมันไม่ค่อยแรงเลยไม่ได้ปรับแรงดันเยอะว่ะ
ครับ
อัดฉีด
มันไม่แค่เครื่อง
มันไม่ค่อยเปื้อนเราก็เลยไม่ปรับแรงดันเยอะครับ อืม แดดร้อนมากเลยนี่ถูล้อด้วย โอ้โหเสียงเขาแบบ สบายสบายเลยครับ ตัวนี้ถูแล้วบ่เรานี่ ถูแล้วบ่นี่
ดูหมดแล้ว
เนี่ยกระจกถูยังนี่
ดูแล้ว
โอเค ฝั่งนู้นยังไม่ได้ถูเนาะ
ถึงเสร็จหมดแล้ว
ทางนู้น
แล้วฝั่งที่ข้างเดียว
อ๋อฝั่งนู้นล้างแล้วบ่
ครับล้างหมดแล้ว
ยกหัวหน่อยเรา ฉีดตรงเครื่องหน่อย <coughs> เนี่ยฉีดตรงนี้ตรงเครื่องหน่อย พวกใบนั่นอ่ะใบ ใบไม้อ่ะใบยางอ่ะ เกาะเต็มเลย ยกฝั่งนู้น ไหวไหม แป๊บเดียว ไปเช็คดูหน่อยมัน เสียงเครื่องมันเดินพับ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  เราไปทำพวกระบบ ระบบปั๊มลมด้วย ปั๊มลมก็ทำมาแล้วแต่ไม่จบ มันปั๊มลมช้าครับ เอ้ายก
ติดอันนั้น
ไหน นี่แหละปัญหาฮิโน่ ยกขึ้น เอาต้องเอานั้นมาดันไม้ เนี่ยตัวเกาะมันเนี่ย ฮิโน่จะเป็นทุกคันเลย เบาอยู่ ฮึบ อยู่ไหม อ่านี่ยิงนี้เลยนี่ โอ้โหอยากใหญ่
เครื่องบอก
เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องฉีดโดนมันเด้อ ไดชาร์จอ่ะ อันนี้ ระวังเข้ากรองเราเราเอาถุงมาปิดก่อน นี่ไอ้ฉีดบนนี้ด้วยนี่ เต็มเลย บนหัวนี่ ว้า ดู ใบเต็มเลย ใบใบยางครับ เออคลุมเลย ต้องคุมไว้ถ้าไม่คุมอ่ะ น้ำมันจะเข้ากองครับตรงนี้ ต้องระวังเลย เออดึงลงนั่นแหละ นั่นแหละ ปีนี้ สมบัติสมบัติย่าไม่ไม่ได้วิ่งดินแหละผมเอาไปลองแค่ไม่กี่เที่ยวเอง โอ้แต่ได้วิ่งอยู่ได้ล่ะ ได้วิ่งงานคาราบาวเอ้ยคาราบาวปีที่แล้วนี่หว่าปีนี้ไม่ได้วิ่งนะครับ ใช่ใช่คาราบาวปีที่แล้ว ปีนี้จอดอย่างเดียวเลย เป็นรถคันแรกเลยนะครับ คันนี้เป็นรถคันแรกที่ อ่าผม ไปทำงานอยู่ไต้หวันนะครับทำงานอยู่ไต้หวัน ทำงานได้ สามปีครับก็เลย อ่ามีเงินเก็บมีเงินเก็บก็เลยให้แม่ มามาดูรถให้ก็ ตอนนั้นผมก็ยังอยู่ที่ไต้หวันอยู่นะ แต่ว่า เอ่อให้แม่ ดูให้อยู่นี่เลยครับ แกก็ไปดูไปอะไรแกก็มัดจำคันนี้แหละไว้ วันนี้ผมกลับมา พอผมกลับมา ผมก็อยากไปดูรถพอไปดูปุ๊บเอ้ยมันไม่ใช่หัวแคปนี่ผมอยากได้หัวแคป แต่ตอนนั้นมัดจำไปห้าพันนะสมัยนั้น ห้าพันนี่ถือว่าเยอะมั้ง ผมบอกแม่ว่า อู้แม่ไม่เอาหรอกคันเนี้ย มันไม่มีแคป แต่คุณแม่แกบอกว่าเสียดายเงินมัดจำห้าพันบาทครับแกก็บอกเอาคันนี้แหละเอาคันนี้แหละ ก็เลยได้เอาคันนี้ ก็เลยได้เจอกับครูเอครับ ครูเอแกเขาเป็นเขาเป็น เขาเรียกว่าเสมียนอยู่ในนั้นอ่ะในปราสาทเชียงกงอ่ะ เขาขายรถพวกหกล้อนี่แหละเป็นเสมียนอยู่ในออฟฟิศอ่ะ ก็เลยได้เจอผมก็เลยเซล อ่าเซลไปเซลมา เอารถมาทำงานเนาะมันก็มีปัญหาเขาก็ยังตามมาดูอยู่นะ เออว่าอ่าระบบปั๊มยกดัมมันมันรั่วเขาก็มาดู เขาช่วงรับประกันเนาะรับประกันช่วงออกรถใหม่เนาะ รถเก่านอกแต่ก่อนเขามีรับประกันนะ รับประกัน น่าจะสามเดือนหรือเปล่า อ่า เขาก็มาดูมาถ่ายรูปครับ ผมก็เซล แต่ไปเซลมาก็ ขอเบอร์ทงเบอร์โทรก็จีบกันนะครับนี่แหละ ก็เลย ก็เลยได้มาอยู่อำเภอบ้านกวดนี่แหละ <laughs> ก็เพราะรถคันนี้เลยครับ มันมี story ครับอ่า ก็เลยไม่ไม่ได้ขายครับรถคันนี้ เป็นรถ ค้ำคูณเลยนะครับ สมัยนั้นผมขับเอง อ่าส่งเดือนละ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท อู้ บอกเลยว่าเดือนหนึ่งอะ ทำงานเดือนหนึ่งผมส่งได้ประมาณสามเดือนอะ เพราะว่าแต่ก่อนมันรถไม่เยอะครับ แมคโครก็ไม่เยอะรถดำก็ไม่เยอะอู้ยทำงานแบบไม่ทันหนาว วิ่งเดือนหนึ่งมีแต่สี่หมื่นห้าหมื่น อู้ได้ดีมากเลยครับแต่ก่อนนะครับ ผมก็ทำงานทำงานทำงานผมก็ เก็บเงินแล้วก็อัด หน้าแล้งก็อัดไว้หน้าฝนเผื่อส่งหน้าฝนครับหน้าฝนก็ลำบากหน่อย วิ่งแบบ ไม่ได้ตังค์บ้างได้ตังค์บ้างก็ไม่คุ้มค่าซ่อมบ้างครับหน้าฝนก็เอาหน้าแล้งนี่แหละ เป็นเป็นเงินเก็บไว้ไว้ส่งช่วงหน้าฝนนะครับ จริงหน้าฝนมันลำบากนะถ้าถ้าจ้างคนขับอ่ะแทบไม่เหลือเลยนะครับแต่ผมขับเองมันก็ยังโอเคยังก็ยัง พอได้เหลือใช้อยู่ครับ สมัยนั้นหน้าฝนก็ไปวิ่งอยู่แถวสุรินทร์นู่นแหละ หาวิ่งงานหลวงครับแถวสุรินทร์นู่น วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ช่างเขาเช็คให้ อ่าว่า มันเป็นกับอะไร เครื่องมันเดินไม่ค่อยเสมอมันพับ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  แต่สตาร์ทติดง่ายนะสตาร์ทชึ่งเลย มันเกี่ยวกับปั๊มไหมถ้าเป็นกับปั๊มมันต้องสตาร์ทยากดิมันต้องลากยาวเดี๋ยวนี้สตาร์ทเปาะชึ่งเลย นะ เปาะชึ่ง คือบทจะหมดเจอดินเนินๆบทจะหมด หมดไปแบบดื้อๆเลยอ่ะ เนี่ย เหยียบไม่ขึ้นเลยครับหมดดับไปเลยนะ ปกติมันไม่ดับมารถคันนี้มันจะสู้อยู่นะ อันนี้หมดไปดื้อๆเลยผมก็เลยเฮ้ยไอ้ ตกลงมันเป็นกับอะไรกันแน่วะเป็นกับปั๊ม แต่ปั๊มมันก็สตาร์ทง่ายอยู่นะมันก็ไม่ยากนะ เดี๋ยวเอาไปให้ช่างเขาดูเขาวิเคราะห์ให้ว่าเป็นกับอะไรครับ โอเคครับรอติดตามชมคลิปต่อไปแล้วกันครับ เดี๋ยว น้ำหมดบ่ ฮะ น้ำไหลไม่ทัน
ผมไม่ได้เปิด
ฮะ
ผมไม่ได้เปิด
บ่
เพราะผมปรับปรับแรงดันต่ำแล้วมัน
อ๋อ นี่มาฉีดตรงนี้โอ้ยข้างบนเสร็จยัง นี่ เกาะเต็มเลยนี่ เสร็จแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับเสียงอะไรวะเขาพ่นยุงบ่ มียุงอยู่บ่ มียุงอยู่บ่
ไม่รู้ มีมั้ง
ไม่ถึง